จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม ฟีฟ่า สิบหก หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ โอ จี แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel inat เก้าสิบสี่ ก็ถึงจนได้ถึงเวลาจนได้ครับผม Team of the Season นะครับผมก็ตอนนี้มันเป็นเอ่อ Community Team of the Season นะครับ แปลว่าอย่างกับนักเตะที่ไม่เคยได้ Inform จาก ฟีฟ่า สิบเจ็ด ปีนี้ผ่านมาเนี่ย จะได้เอ่อ Team of the Season การ์ดสีฟ้าที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ครับ แพ็คยากหรือว่าแพ็คง่ายเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนเราจะไปมีใครที่น่าสนใจบ้างครับ แค่มี สองตัวอะที่ผมอยากกับอยากได้นะ นั่นก็คือนี่ครับผม ดานิเอล คาบาฮัลเนี่ย เก้าสิบ กันเวทองเกนครับผมนักเตะที่ สอง ที่ผมอยากกับอยากได้เหมือนกันนะ แต่ ข้อเสียของมันแค่ speed อะครับผมมี เจ็ดสิบสอง วิ่งเองมันเป็น Team of the Season วิ่ง เจ็ดสิบสอง นี่ ไม่เท่เลยเว้ย นอกนั้นไม่ค่อยมีใครกับที่น่าสนใจก็บรูมานี่ก็น่าจะโหดอยู่นะครับผม วิ่ง เก้าสิบแปด เนี่ย เลี้ยง เก้าสิบสาม ยิง เก้าสิบสอง ส่งบอล แปดสิบสี่ physical แค่ เจ็ดสิบห้า ก็โอเคไม่ทุเรศ แล้วก็หมอนี่ก็เหมือนเหมือนกันอะดูดิ เกลสัน เกลสันปะเกลสัน มาร์ตินส์นะครับผม status เหมือนกับไอ้หมอนี่แหละแอบรูมาเนี่ย เหมือนบรูมาเลยสองตัวนี้นะแต่นอกนั้นไม่มีใครอย่างกับที่ผมอยากได้อะเพราะดูดิ ฟาซิโอ เฟเดริก ฟาซิโอนะครับผม วิ่ง สี่สิบ เย็ดเค เต่ายังเร็วกว่าเลยครับ แล้วก็สำรองนะครับผมมี ใครวะที่น่าสนใจไม่มีใครแหละดูดิ มันเป็นอย่างกับลีกกากๆอะดูดิ อันนี้เอ่อนิวคาสเซิลครับผม ก็อยู่ในแชมเปี้ยนชิพ แต่นอกนั้นมันลีกกากๆหมดเลยครับ มีแค่ บี พี แอล ยันเวอร์ทองเกนแอร์ลีกสเปนดานิเอลคาบาฮาลครับ นอกนั้นกากๆหมด อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันครับผม แพ็คพวกนี้ดองไว้รอ Team of the Week แบบโคตรเทพ มา Premium Electrum Players Pack ขอหน่อยครับ ไปไป อุ้ยค้างไปะ
Oh my God!
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าผมได้ครับ เอาเว้ย แพ็คกากๆของผมเองนะ โอ้โห นี่ขนาดแพ็คกากนะครับผม ได้มาแล้วครับหนึ่งใบสีฟ้า ใครเนี่ย จูโควิช เจ็ดสิบสี่ แพ็คแรกครับ โอ้โห ไม่ทุเรศเว้ย แต่ราคามันโคตรทุเรศเว้ย แต่ไม่เป็นไรครับ ใบสีฟ้ามาแล้วเว้ย แพ็คกากของผมเองนะเนี่ย แพ็คแรกแพ็คกากของผมนะเนี่ย ใบสีฟ้าแรกของเราเสียดายมันเป็น แอมอะไรวะ silver อ่ะ มันเป็นสี silver ไม่ใช่ gold อะครับผม มา ต่อไป ขออีก โอ้โห ใครเนี่ย เป็น gold Aspas ไม่ใช่ใบสีฟ้าครับแพ็คที่สองแล้วก็พลัสซีโอยังเล่นอยู่เหรอผมลืมมันเลยบ้า ไม่ใช่ walk out โอ้นึกว่าจะพุใหญ่ผมผมดูพุเลยอะ ดูพุถ้าพุเป็นสีฟ้าเราเฮกันได้ครับ แต่ใครวะ แม่งดอนซ่าอ่ะขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ปุ๊บ โอ้ไม่ค้าง โอ้ยทำไมมันยากทำไมขนาดเนี้ยใบสีฟ้าเนี่ย ชเมลเซอร์ครับผมแพ็คแรกได้ใบสีฟ้านอกนั้นไม่ได้เลยครับชเมลเซอร์แปดสิบมามามาอีกสองแพ็คครับสองแพ็คเนี่ยเลย Jumbo Premium Gold Pack เนี่ยอีกสองแพ็คเว้ย ขอหน่อย ว้าว ในผู้สีฟ้าของผม อี เอ อี เอ ครับ ผู้สีฟ้าของผมเอาซันย่ามาทำไมครับ ผู้สีฟ้าหายไปไหนหมดครับ อี เอ ผมอยากได้ Gold เอ่ออะไรวะ Gold Team of the Season อะ Cerner เอ่อ Lurton ไม่ค่อยดีว่ะ โอ้คอนเท่ครับผม แชมป์ เชลซีเว้ย มา สุดท้าย ขอหน่อยครับ no วารัตตี้ โอ้ status โคตรสูงอะแปดสิบห้า ตัว Team of the Season ไม่มาครับ มาแค่ตัวเดียวเป็นอะไรวะ Silver เว้ยฟิลโบคอตโอเคครับ สงสัยยังกับ Team of the Season ใบสีทองอะมันเหมือนจะมายากมากนะ ขนาดผมเปิดไปไม่กี่ใบแล้วนะ ไม่เปิดเยอะ แต่มันก็น่าจะได้อยู่นะครับ เพราะ Team of the Season กากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มา มันไม่มา แปลว่า Team of the Season น่าจะแพ็คยากอยู่ครับ ผมว่านะแอมใบสีทองอะแต่ใบสี Silver นี่ผมได้มาละหนึ่งตัวแพ็คแรกก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแพ็คพวกนี้ครับ รอ Team of the Season บี พี แอล เว้ย Team of the Season บี บี วี เอ แล้วก็ Team of the Season Team of the Season Calcio A นั่นก็คือลีกอิตาลีครับ พวกนี้จะดองไว้ โอเคครับผมก็สำหรับเปิดแพ็ค Team of the Season ชุดแรกนะครับผมนั่นก็คือ Community Team of the Season จบไปก่อนแค่นี้นะครับ เราได้มา หนึ่ง ใบสีฟ้า มัน เจ็ดสิบสี่ มันเป็น silver แต่ไม่เป็นไรครับ ใบสีฟ้าก็ใบสีฟ้าครับดีกว่าไม่ได้ แต่เดี๋ยวรอ Team of the Season เทพๆกว่านี้ออกมาก่อนครับ ผมจะเปิดแบบกระจายเลยอะเอาใบสีฟ้าเทพๆอย่างกับคานเช่อเล็กซิสซันเชส บี พี แอล อย่างเงี้ยมาให้ได้ โอเคครับผมก็อย่าลืมก่อนจะไปผมฝากกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ผมด้วยข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลย แล้วมาพบกับผมได้ที่ Facebook inat เก้าสิบสี่ นะครับผม ลิงก์ของผมจะอยู่ข้างล่าง แต่สำหรับวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ